สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่ฮะ
ไลฟ์สดหรือคลิป
ไม่ได้ไลฟ์สดสองอัน แต่ว่ามันหมุนมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหา ป้าจะพาไปไหนนะคะเอ้ามาเจอใครนี่ โอ้
สวัสดีค่ะ มินน้อยจำป้าแอนได้ไหม
เจอใครเอ
ไหนไหน่ไหนไหนป้าแอนไหนป้าแอน
ย
เอ
ไหนเบดาอยู่ไหน
ไปยืนคู่กับ
เบดาอยู่ไหนลูก
อ่ะยืนคู่กับน้องแล้วยืนคู่กับน้องแล้ว
คนนี้เบดา โอ้คิดถึงเบดาไหม ไป
ไม่ตอนนี้เห็นข้างหน้า
ไปไป มันมีน้อยหันหน้ามาหน่อยลูก คิดถึงเบดาไหมลูก ไป
เนื้อหนังแต่ให้น้ำมนต์บ้างน้ำมนต์แบ่งความสูงให้
มีน้อยได้อะไรบ้างลูก
ไป
ไปเข้าไปตรงกลางลูก
รีบหนีเลย
จะถ่ายมีน้อยไม่เห็นน้ำมนต์จะถ่ายน้ำมนต์ไม่เห็นมีน้อยบาทนี่
ต้องถ่ายภาพกว้างๆ
มีน้อยมองกล้องหน่อยลูก
ต้องถ่ายภาพกว้างๆเพราะว่ามัน
ไม่โซ่อยู่หน้าวัดบ่ เป็นไผ มองมือก็ไม่ใส่เลย
คนเยอะมากนะคะ
แม่พี่ผู้อื่นเดสอ่ะ
ดูผู้คนบ่
เออเดินชนกันเลย
จริงเหรอผู้เจอเขาตรงนี้เลยนะ
ใช่
ค่อยก็อยากเจอหลานค่อยหลานค่อยมาหรือเปล่าเนาะวันนี้
ไปทางไหน
หันหน้ามาลูก เดี๋ยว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  มิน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  มินแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มินไปแอนให้ค่าขนมลูกไปซื้อขนมขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ ไหนหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อนคิดถึง โอ้ให้ค่าขนมหลานนะทุกคน ไป
ไปกับย่าไหมลูก ไป มินน้อยคงจะเหนื่อยนะ เสื้อเกือบแบบนี้พร้อม
ไปเล่นสวนสนุกมาแล้ว
มันต้องใส่รองเท้าแตะมันจะได้ไม่เหนื่อย โอ้โหคนนะคะแทบไม่มี เดินไม่ได้เลยนะคะคนเยอะมาก คนแน่นมากเลยนะคะ ดูนะคะคนแน่นมาก แน่นจนเดินเบียดกันเลยนะนี่ ถ้าคนไหนที่จะ มาไหว้พระธาตุพนมนะคะ ถ้าพาลูกพาหลานมานะ อย่ามาวันเสาร์วันอาทิตย์เลยนะคะ คนเยอะมากค่ะ ให้มาวันธรรมดานะคะ เพราะว่าคนเยอะจริงๆค่ะโอ้สตรอเบอรี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนเดี๋ยวพลัดหลงกัน ถ้าหลงกันแล้วก็จะหากันไม่เจอนะคะ ตอนนี้นะ โอ้ ถ้าหลงกันแล้วหาไม่เจอแน่ๆค่ะ ป้าจะพาไปไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ ซื้อน้ำนะคะ ทางต่ำ น้ำมนต์เห็นทุเรียนแล้ว โอ้ทุเรียน ตอนนี้จอดซื้อน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้
ไปไหน ไปไหน แล้วรถจอดตรงไหน อ้าวเรายังไม่ได้คุยกันเลยจะไปแล้วเหรอ ก็หาของกินเลย แล้วเราจะนี่หรือยัง ซื้อแล้วเหรอเท่าไหร่149ใช่ไหม
เหนื่อยไหมมีนเหนื่อยไหมลูก กลับจำปาดงไหม กลับกับป้าแตนไหม
เออไปนอนจำปาดงสักคืนไหมล่ะ
ไปป้าวันเสาร์ด้วยวันอาทิตย์วันจันทร์ค่อยมาวันอาทิตย์ค่อยมา
กลับทำไมอ่ะ
กันไม่เจอเลยนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะ ตอนนี้จะไปกินข้าวนะคะ ไม่รู้ว่าจะ
ถ้วยเล็ก100ถ้วยใหญ่200
เขาทำน่ากินมากเนาะ
มันละลายในปากเลย
เหรอ อันนี้บอกที่เสือว่าน่ะ
ใช่
เห็นน้ำจิ้มเห็นน้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว
ราดเลยราดเลย
โอ้
200
200
ใจเลย
ว้า
มาดาได้ยินเหรอ
เห็นแล้วก็น่ากิน
100ก็มี200
โอ้
100 200
กินแล้วจะติดใจมันจะไม่อิ่มนะ
ก็แม่ดาดูน้ำจิ้มเขาสิดูดิ
ค่อยเห็นน้ำจิ้มค่อยก็อร่อยแล้ว
มันเห็นน้ำจิ้มมันก็อยาก นั่นแล้วเนาะ
แต่ว่า200อ่ะมันไม่อิ่มหรอก
ชวนให้ซื้อแล้ว 100ถ้วยเล็ก200ถ้วยใหญ่
เออ
ปุ๊เอาไปเลย500ระดับปุ๊
ฮะระดับผู้ต้อง500บอก
เออ
ชิมก่อนซื้อดิ
ตรงนี้ก็
ทาถูยาหม่องดำสูตรโบราณ
ยาวๆ 130
แม่เพียงใจแล้วรู้สึกดีมีประโยชน์ต้องการจะเอาไปเก็บไว้ใช้ที่บ้านก็ขอเชิญที่บูธ
ตรงนี้เขาแยกออก
ให้ชิมด้วยให้ชิมให้ชิม
ประชาสัมพันธ์ของเรา เรามีไว้บริการเป็นขวดขวดปวดหลังปวด
เธอไม่ซื้ออะไรบอก
ไม่
ขาปวดบ่าปวดไหล่
ไหนบอกว่างบ 1,100 ไง
หมดแล้ว
ไขข้อกระดูกเสื่อม กรำงานหนักจะนั่งจะเดินก็ไม่สะดวก
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ยืนก็ไม่สบายใช้ยาหม่องดำสูตรโบราณแม่เพียงใจนครสวรรค์
ตังทอนหนึ่งตังทอน
ทาบริเวณที่
นี่ไงคั่วกระบอกกองเท่าไหร่คะ อ๋อ20 บาทคือเดียวนะคะ FC เหมือนกันเลยเนาะ แต่ว่าเขาไม่รอแล้วค่ะวิ่งแล้วจะซื้ออะไรก็ไม่ได้นะคะต้องจับ มันบอกว่าช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยมันบอก
เอาแล้วบอก
ไหนไหนก็เห็นดูสิมันจะบอกว่าไง มันจะบอกว่าไง
จับหมา
มันจะบอกว่าไง
มันมีแต่แมว
มันบอกให้ซื้ออยู่นะ
ซื้อผมหน่อยซื้อผมหน่อยเหรอ
20 บาทจ้าเอา20 บาทจ้า เอา20 บาทจ้า
ตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะ ตัวเมียช่วยหนูหน่อยค่ะ
ให้หนูหน่อย หนูอยากกินตับแล้ว
นี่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 อ้าวซื้อซื้อซื้อ
ตับแล้ว
ซื้ออ้าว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 ซื้อซื้อ เอาไปดิเอาไปดิ เอา
น้องไปซื้อตับ
เอาเอา
เจ้า เฮ้ยของชอบเขานั่นน่ะ
อ๋อ
ชอบกินข้าวจี่
อ๋อเขากินไม่ได้เหรอ อ๋อ น้องกินไม่ได้นะลูก น้ำมะพร้าว20 บาท
ของหวานชื่นใจชาเดียวเลยจ้า
แก้วหนึ่งจ้า
ของสีฟ้า
ย่าซื้อน้ำอ้อยอยู่
สีม่วงนะเขาไม่ได้
ไปเดิน แป๊บนึงนะคะ
นี่ค่ะ
ของค่ะ
ปวดตามข้อ ปวดต้นคอกำลังปวดอยู่ เชิญแวะมาทาน้ำมันงาดำที่หน่วยของเรา
กลับบ้านก็ต้องหิ้วของนะคะ กลับบ้านเนาะ
แม่เอ้ย ลูกชายเจ้าไปสิเลย
ข้ามโค้งข้ามโค้งไประบอก
โทรหารถก่อนลูกชายเนี่ยเพื่อนเลย โอ้ยยังไม่พออีกเลยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบาย ให้โทรหาโทรหา